พี่น้องดุกยักษ์โอ้ย โอ้ย ดุกยักษ์พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ปลาใหญ่พี่น้อง กินมินๆอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ย โดนเบ้าตาเลย เกือบหลุดพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป่องปลายสุขุทุกคน พบมาพอกันอีกแล้วครับ วันนี้ปักเบ็ดที่เก่าครับ หมายใกล้บ้าน ทางคลองนี่แหละครับ ไป บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ไปลุยกันเลยพี่น้อง ฝนเขาก็เศร้าตก เปล่าออกมาเลย หมายใหม่พี่น้อง หมายข้างบ้าน ลองมึง เข่าเป็นงามครับพี่น้องเลย แล้วก็คือจังใด น้ำก็เบิดเด้อทางนี้ แถวอีสานก็ว่าน้ำบ่บ่มีว่าซั่น ปักสูงสูงแน่พี่น้อง กระปูมันหลาย ใส่แต่เว้นโผดปลาเค็งหน่อยสิมากินเบิด ใส่สากกะยันใส่บ่แล้วไป บ่ได้ใส่ไก่กันเด้พี่น้อง ช่วงนี้ก็ปักเบ็ดไปก่อนพี่น้อง อีกจักหน่อยเขาถอกัน หาดักหนู หาอยู่หากินกันไป ใส่เดือนตัวใหญ่ได้พี่น้อง มันค่อยบ่หลอนง่าย ตัวหน่อยบ่ทนเสียบเงียดอก ข้าวเดียวก็หลอน มองฟองน้ำไหลนี่ผมมากมากเลยพี่น้อง ผมว่าบ่พลาดนะ เบิ่งเลย ครั้งนี้ ผมว่าบ่พลาดละ น้ำปลาดุกพี่น้อง น้ำเหลืองขุ่นๆ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ฝาก ฝากกดติดตามนะ ดูดันดันกันไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่มังซ้ำนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวถามมาลุ้นน้ำกัน ย่างกลับมาได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ หายไปลุ้นน้ำกันครับ ปลาอันปวดข้างเบิดเหรอที่นี่ จังไดไม้ไก่บ้าน หลังแรก หลังแรกเงยยังอยู่อยู่ ยามมันหลายหลังแต่พอได้เลยพี่น้อง หลอนผู้หลังเลย ให้ปล่อยไปโดนผดบ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปได้บ่เนาะ หักอย่าหักเด้ออย่าหักเด้อโอ้ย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  ทางนี้จังได โอ้ย หักเบ็ดคือก้อนแนวนี่วะ ปลาหยังพี่น้อง โอ้ โอ้ยดุกยักษ์พี่น้องดุกยักษ์โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ย โอ้ย ดุกยักษ์พี่น้อง อย่างใหญ่เลย โอ้ย อืม เออ แบบนี้เนาะเว้ย ถือว่าหมานละพี่น้องแต่ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว แต่ตัวเดียวคุ้มเลยครับ ทอแขน เฮ้ยล่ะ เดี๋ยวท่านใส่ถุงจะว่าได้ เรียบร้อย สายเบ็ดคือขึ้นมาเทิงปันนี่ โอ้ยปลายังมาสวม ใส่เนื้อกันพี่น้องโอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกกำลังมากินพี่น้อง นั่นนั่นนั่น ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว เนื้อมันเบิดตัวนี่ นั่น ปูมาจอบกินอยู่ โอ้ย ปลาดุกแล้ว ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เฝ้าทีมเฝ้าปลากัน ให้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ดูดูดันดันกันไปครับทางนี้เป็นได โอ้ติงอยู่ติงอยู่ เอาติงอยู่พี่น้อง ปลายังปลายัง โอ้ปลายัง โอ้ปลาตองปลาตองปลาตอง ปลาตองก็หลายแถวๆ แต้มสามพี่น้องเกือบรุด เดี๋ยวปากมาเดียวนึง มาพอท่านไปอีก แต้มสามเด้อพี่น้อง ปลาตองขังไปเต็มบ้านอยู่ จักเฮ็ดหยังกิน ผู้ใดมีเมนูอิหยังกับพี่มาบอกกันได้เด้อครับสิลองเฮ็ดตามมึง เหลืออีกสี่หลัง ใส่ไปติดทางใหญ่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเมนูสู่พี่น้องกินเด้อ ไปกินข้าวอยู่บ้านครับ มันใส่ไก่บ้าน จากนี้ไปบ้านประมาณกิโลหนึ่งครับ สี่หลังสุดท้ายพี่น้อง ใส่ติดทางดำ ยังแหลกเหงื่อยังอยู่เลย สองหลังสุดท้าย โดนพี่น้องโดน ปลาอย่าง เข็งไงเข็งไง เข็งไงพี่น้อง เกือบหลุดต้น เกือบหลุดพี่น้องเลย ถึงเก่าดิ เดี๋ยวแรกถือว่าหมานพี่น้อง ไอ้ปลาดุกยักษ์เดี๋ยวมาเมืองน้ำกัน ดุกยักษ์พี่น้อง เออ ต้นหน่อยได้แต่ ส่วงยำกลับ ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ งานลุงกันต่อครับรอบสอง พวก สดปลาเต็มอยู่พี่น้อง ขี่รถว่อนเต็มอยู่ อ๋อกับปู ปูหลายหลายพี่น้อง นั่นแมงถึง เนี่ยแต่ยังเหลืออยู่พี่น้อง เปลี่ยนเงือไหมไปรุ่นมื้อเช้า ทั้งนี้มันยัง อัดโต โดนของใหญ่แล้วพี่น้อง โดนของใหญ่แล้ว อัดโต ลากเบ็ดเกิดสิบ่ขึ้น โอ้ เอาปล่อยซะ มันจังได้ก็สิปล่อยมันคือเก่าล่ะตัวน้อยโพดให้มันไปใหญ่ซะ ลากดวงเบ็ดก็สิบ่ไปเว้ยหมูจักมากินเหงื่ออยู่โอ้ มิดซีรีปานกุจีฟังถ้ำตัว เปลี่ยนเหงื่อไปก่อนครับ โดนอีกแล้วพี่น้องขึ้นนิ่งเลย โอ้ยกินมินเดี๋ยวอย่าฝ่าไปเด้อ อย่าฝ่าออกไปเด้อ โอ้ปลาคอพี่น้อง กินมินเดียว ขาวโจ๊ะโละมันวะ ลุงเนตรวะ เอฟซีลุงเนตรนะครับผม เอ้าพอเดี๋ยวถุงมากเลย ว่าเรื่องมาถุงหมานมากพี่น้อง หอยอยู่รถ หลังนี่ได้สิได้ปลาปลาดุกยักษ์ มารอบนี้ได้ปลาข้อใหญ่อีก นี่ฟองน้ำไปเนี่ยมัน ไม้เด็ดผม แต่เก่า ถือกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันขึ้นเองแต่มันตายแล้ววะ ตายยัง ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน สองก็ถือว่าหมานพี่น้อง ปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อน เบ็ดสามสิบหลังได้ซ้ำนี่ก็ สุดยอดแล้ว บ่ได้ใส่หลายคือเพิ่นดอก ใส่พอได้กินครับ ใส่เนื้ออีก บ่ฟองน้ำไหล บ่พลาดยังวะ ต่อกันพี่น้อง สี่หลังสุดท้าย ยังอยู่คือเก่าเน้นแล้วติดทางคือกูปีผมมาเอาอยู่นี่แล้วป่า โอ้ ดูพี่น้อง มาเข็งไงอีกแล้ว อือ เออ พอได้ปนอยู่พี่น้อง มาติดทางคือกูปีเดี๋ยวผมมา มาเอาเรื่อยเลย แข็งไงพี่น้อง แข็งเก่า ปิ่งเนาะ คือที่มันสวดๆไป ว่าเน้นๆแล้วนี่ไม้นี่ติดทาง ปีหลังนี่ คือกูปีมาเอา ตายทนเอาบ่ ปีนี้ปลาหายากพี่น้อง สองหลังพี่น้อง นี่ ไม้ไก่บ้าน ไก่บ้านนี่หลียังวะ ไม้ตีนบ้าน สองหลังสุดท้าย อันนี้เป็นไง อ้าวโดนอีกแล้วพี่น้อง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ยมินเดียวมินเดียวหลุดซะเนาะ อ้าพี่น้องเข็งไงอีกแล้ว เข็งไงอีกแล้วครับ มีแต่ปลาเข็งวะ คือก็ปีปลาดุกหลายหลายดินี่ ทางทาง หลังสุดท้ายกันเลยพี่น้อง ท้ายสุดท้าย บ่โดนพี่น้องสุดท้าย สรุปผลงานพี่น้อง เที่ยวนี้ สี่โตพี่น้องปลาเข็งใหญ่สอง คอน้อยหนึ่ง ปลาเสื่อมหนึ่ง ไปพี่น้อง มื้อเช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ตื่นสวย เดี๋ยวเก็บไปแต่ฟังทางสิก่อน สี่หลัง ถือว่าเน้นๆ มันหยังดอกมันสวยมากอายคน แหลกคนไหนน้อง โอ้ยพันหยาเลยเว้ย ที่รุดเว้ย รุดพี่น้อง ทั้งแดกกับรุด อืม ยังป่าอยู่เนาะ ทั้งสองโอ้ย โดนพี่น้องโดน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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่บ่อยู่บ่ โอ้ย คอใหญ่พี่น้อง โอ้ย คอใหญ่คอใหญ่ ของแท้พี่น้อง สองพี่น้อง หลังสองพี่น้อง คอใหญ่ ขาวโจะโละลุงเนตรว่า เอฟซีลุงเนตรนะครับ เบิ่งตลอดเบิ่งกูคลิป กินมินมินอยู่พี่น้องเกือบหลุด พอแขนอยู่ อ่าพอได้ปนแล้ว กินในเบิดหมู่บ้านใส่น้ำได้หลาย ใส่น้ำสักคู่หนึ่ง หางสามไปไหนเอ้าหางสามกระโดดพี่น้อง โอ้แม่นตัวนี้ ปลาหน่อยมันมาเหี่ยพี่ ไปกันต่อเลยพี่น้อง ว่าที่เด็ด ทีหลังนี่ที่เด็ดเลย ใส่ไม้ ไม้ติดข้างดำพี่น้อง ทีหลัง โอ้หลังแหลกขอขอมุนแล้วพี่น้องดูอีกแล้วแล้วก็มาจอดรถพี่น้อง โอ้ย แล้วก็จอดรถพี่น้อง โอ้ หนูโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องครับพี่น้อง หลุด หลุดจ้อย ดูอยู่พี่น้องว่าแต่หลุดแล้วว่าหันนี่ โอ้ย ทอแขนอีกแล้วพี่น้องทอแขนอีกแล้ว พอได้ปนอยู่นี่ รุ่นเดียวกันนะครับใส่เดียวกันเลย โอ้ โดนเบ้าตาเลย เกือบ <coughs> เกือบหลุดพี่น้อง โอ้ เขาถุงหมานเขาถุงหมาน เรียบร้อย ใช้พี่น้องไม้ไก่บ้าน ต้องมาซ้ำอีกนะนี่ เสื้อเกือบขาดพี่น้อง ปลาเอียงล่ะ คือนอนซื่อๆมาตองอีกแล้วพี่น้อง มาตองอีกแล้ว เอ้า หลุดข้ามือจ่อย ไอ้แน่มันหลุดอยู่ทั้งเทิง ปลาตองนี่ นอกจากลาบแล้วเฮ็ดหยังกินดีเนาะพี่น้อง พี่มาบอกหน่อยเด้อ ทางนี่ติดอยู่พี่น้อง แต่ว่าคือสิตาย เอ้าบ่ตายบ่ตาย อุ้ย บ่ตายพี่น้อง ไอ้ดุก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  เอ้า เกือบบ่ได้ ให้แน่ว่าหลุดอยู่ทั้ง ทั้งเทิงทั้งโคกพี่ โอ้ปลาดุก เหลืองอุยหุย แน่เมืองหลังนี่หยอบอีกแล้วพี่น้อง ธรรมดารอบนี้ต้องกลับ หลังนี่ต้องยามยามกลับพี่น้อง เนี่ยก็เมือง หนวบอยู่ อุ้ยอุ้ย หาอย่างพี่น้องอ้วบ กดพี่น้องกด กดครับกด แอบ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  โอ้ หมายนี่ปลากินตอนเช้าครับ เพราะเมื่อคืนนี่ยามรอบกลับกับบ่ได้ตัวใหญ่เนาะได้แต่ปลาเข็งกับปลาดุก ปลาคอน้อย ปลากดพี่น้อง แอบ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  ให้หลังที่เด็ดพี่น้อง หลังปองน้ำเป็นไง ในปองน้ำ มิดอิมซิม เดี๋ยวกลับมาเก็บ เอาจังใดต้องเดินกลับอยู่ อันนี้ก็มิดอิมซิม หลังนี้เป็นไดพี่น้อง ติดอยู่พี่น้อง แต่ส่งสิตายเว้ย ตายตายตายบ่ดิ้นเลย โอ้ยคอใหญ่ ตายจ่อยพี่น้องแต่ที่ใด มันคือตายวะ เอ๊ะเป็นอย่างคือตายวะ บ่มีห้อยหยังกินเลย บ่บอกไงเลยพี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายตัวนี้ เฮ็ดปกกล่องดองเลย เบ็ดเสียสองหลังพี่น้อง เบ็ดเสียสองหลังยังหลงว่างไว้ใส่ เดี๋ยวไปน้ำหาก่อน หรือว่าหมานครับพี่น้องเศร้านี่ โอ้ยปลากินดุอิหลิยามเศร้า เดี๋ยวจังเมื่อสิพามาซ้ำอยู่พี่น้อง มันนี่ใส่เบ็ดสามสิบเอ็ดหลังคือเก่าพี่น้องขีกอยู่คู่หนี จะเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากันเด้อครับพี่น้อง ยังได้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง เซียนตั้มในเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมีกำลังใจถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ